คันนี้ที่เลือกมาเนี่ยจะเป็นล้อกระทะบรรทุกนะคะ เป็น
ขอบ 15
ขอบ 15 ใช่จ้ะแล้วก็พร้อมยางมิชลิน XCD 2 นะคะ
โอเค
ก็จะเป็นขอบ 15 เหมือนกันใช้ทั้งหมด 3 เส้น ก็จะมีซ้ายขวาอย่างละหนึ่งแล้วก็จะมีล้ออะไหล่ที่ไว้สำรองไว้ด้วยค่ะ
ตัวนี้ก็คือจะเหมือนแบบว่าเป็นตัว support ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เอาไว้สำรองวันหนึ่งถ้าสมมุติว่ารถเกิดอะไรขึ้นมาข้างทางหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังมีตัวนี้สำรองไว้ให้อยู่จ้ะ
ก็คือตัวล็อกอะไหล่เนี้ยพี่ก็คือมันจะไม่เหมือนตัวเดิมของรถลูกค้าใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะจะต้องมีการดัดแปลงทำขึ้นมาใหม่อีกทีหนึ่งเนาะไม่สามารถใส่เป็นเพลาเดิมได้
เพื่อที่จะให้ล็อก ในส่วนของตัวล้อเพลาลอยได้
ใช่ถูกต้องค่ะ
โอเคมาในเรื่องของเพลาลอยค่ะพี่ฝนอันนี้ตัวเพลาลอยของโปรเป็นยังไงบ้างคะ
อืม อันนี้ทางฝนจะเลือกเป็นตัวเพลาลอยที่ดีที่สุดของโปรเลย ก็จะเป็นขาเพลาตรงรุ่นนะคะ ระบบเบรกมือนะคะ ABS แล้วก็ตัวลูกปืนใหญ่จ้ะน้องอ้อม
โอเคลูกปืนตับนอกของโปรนี้เป็นลูกปืนของอะไรคะพี่
ใช้เป็นตัวลูกปืนเดียวกับรถ6ล้อ NKR ค่ะ ซึ่งทนความร้อนเราใช้ระยะทางไกลแล้วก็ใช้ได้นาน
อ๋อ ก็คือระบายความร้อนได้ดีกว่า
คงทนแน่นอน ถูกต้องค่ะน้องอ้อม
โอเค ในส่วนของตัวเบรกมืออันนี้สามารถปรับตั้งได้เลยใช่ไหมคะพี่
เนาะ ถูกต้องค่ะ ของเราลูกค้าสามารถทำเองได้แต่ว่าถ้าลูกค้าไม่สะดวกจริงๆ ตอนที่เข้าเช็คระยะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางเราก็จะมีการบริการให้หลังการขายอีกทีหนึ่งจ้ะ
โอเคแล้วก็
เนาะแต่ไม่ยากนะ ลูกค้าทำเองได้ไม่ยากจ้ะ
ลูกค้าเขาชอบสงสัยไงพี่ว่าแบบว่าเพลาลอยอะไรอย่างเงี้ยมันจะเหมือนเพลาเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราแจ้งของเราเลยว่าของโปรเนี่ยก็คือสามารถปรับตั้งเบรกได้
อืม อ๋อ ใช่
คือปรับตั้งได้เหมือนรถเพลาเดิมเลย
ถูกต้อง
แล้วในเรื่องของตัว ABS ล่ะคะพี่ของเราของโปรเป็นยังไงบ้าง
ระบบ ABS ของเราเสถียรมากนะ ดีมากไม่เคยมีปัญหาน้อยครั้งที่จะเกิดปัญหา
ก็คือระบบ ABS ใช้งานได้ 100%
ถูกต้องค่ะ
สามารถใช้ OBD คอมพิวเตอร์ตรวจสอบจับได้อ๋อ
ใช่ถูกต้องค่ะนอกจากว่า ABS โชว์เนี่ยจะเกิดจากที่ว่าเพลาด้านในเริ่มมีปัญหาหรือมันจะเกิดการฟ้องขึ้นมาว่าเฮ้ยรถของคุณเริ่มมีปัญหาหรืออะไรอื่นเหมือนกับการว่าลูกค้าอาจจะไม่ได้มีการเข้าเช็คระยะเลยเริ่มมาเตือนในส่วนของตัวน้ำมันหรืออะไรอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีส่วนตรงเนี้ยคอยเหมือนแจ้งเตือนอีกทีหนึ่ง
ก็คือมีระบบ
ประมาณนี้
ABS คอยแจ้งเตือนก็จะมีหลักๆก็คือจะเป็นในเรื่องของตรวจจับลูกปืนใช่ไหมคะถ้าเกิดลูกปืนมีปัญหาอะไรเงี้ยตัว ABS เนี่ยก็คือจะขึ้นโชว์เลย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ อืม ใช่ถูกต้องค่ะประมาณนี้
โอเคได้เลยแล้วก็มาในเรื่องของแหนบบ้างค่ะพี่ตัวแหนบตัวนี้มีอะไรบ้างคะ
เดี๋ยว อืม ของพี่นะตอนนี้พี่จะใส่นะคะเป็นแหนบ2งอ2งออยู่ฝั่งละ1แผ่นแล้วก็จะมีแหนบของโปรนะคะเป็น16มิลฝั่งละ4แผ่นค่ะนะตอนนี้ที่ทำเนาะแล้วก็จะมีลูกยางปลายแหนบอย่างดีตรงเต็งบูทเหล็กอัจจารบีให้จ้ะ
ค่ะ พร้อมอุปกรณ์รัดแหนบแล้วก็มีเล่เซอร์ของโลโก้โปรให้ด้วยใช่ไหมพี่
ใช ใช่ค่ะเป็นตัวประคองโลโก้ของโปรค่ะ
โอเค
ต่อมาจะเป็นตัวคานโช้คไขว้นะคะแล้วเราก็จะใส่โช้คให้ลูกค้าทั้งหมด4ต้นจะเป็นตรง2ต้นแล้วก็ไขว้2ต้นนะคะอันนี้จะเป็นโช้คแกนน้ำมันค่ะของ Armada ก็คงทนแข็งแรงแน่นอนนะคะ
แล้วก็ในส่วนของตัวคานเนี้ยค่ะก็คือจะเป็นคานตรงรุ่นเลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะเป็นคานตรงรุ่นของโปรเลยอันนี้เราจะเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเองนะคะก็จะ ทุกอย่างตรงนี้จะมีวิศวะรองรับให้เราอีกทีหนึ่งนะคะ
อืมโอเค
ก็จะมีการเซ็นรับรองให้มีการตรวจสอบก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งค่ะ
ช่วงล่างเนี่ยก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือ
<coughs> เรียบร้อยเลยจ้ะน้องอ้อม
สำหรับเซตหนึ่งหนึ่งคันเนี่ยก็คือจะมีทั้งชุดแบบนี้ให้ไปทั้งคันเลยแล้วก็มาในเรื่องของการรับประกันค่ะพี่ฝนในส่วนของโปรเนี่ยเรามีรับประกันอะไรยังไงบ้างคะพี่
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นจุดแข็งของเราเลยนะอ้อมคือลูกค้าติดใจเราเพราะเรื่องการรับประกันนี่แหละที่กลับมาซื้อเราซ้ำก็เพราะว่าเรื่องการรับประกันของเรา
อืม
ในส่วนของการรับประกันของเรานะคะ
อ๋อ
ก็จะมีในส่วนของตัวแทนทั่วประเทศลูกค้าติดใจมากเพราะว่ารถแต่ละคันที่ออกมาพี่เป็น
ค่ะ อืม
fleet ของพี่เนี่ยหลายๆคันน่ะ
อืมอืมอืม
บางทีสมมติ 30 คัน 40 คัน ไม่ได้ไปจังหวัดเดียวกัน ไม่ได้วิ่งจังหวัดปทุมธานีตลาดไทยที่เราอยู่แต่ว่าเขาจะออกไปทางภาคอีสานมั่งภาคตะวันออกตะวันตกบ้างก็คือแล้วแต่
อ่ะ ค่ะ ก็คือมีเหนือใต้ออกตกก็คือเรามีอู่ในเครือของเราทั้งหมดทุกที่
ใช่ถูกต้องค่ะลูกค้าก็จะคอยโทรสอบถามอะเนาะเพราะว่าเราจะมีเอกสารเนี่ยติดไว้ให้ในรถลูกค้าตลอดว่าถ้าเกิดปัญหาหรือว่าต้องการความช่วยเหลือ
อ่า
เราก็จะมีเบอร์โทรของทางน้องเซลล์หนึ่งและแล้วก็จะมีเบอร์โทรของทางร้านนะคะ ให้ลูกค้าคอยติดต่อ
อ่า ในเรื่องของตรงนี้ก็คือเป็นจุดเด่นหลักที่ทำให้เหมือนแบบว่าลูกค้ามั่นใจในตัวสินค้าของเรา
อืม ไม่ได้จบแค่1ปีหรือ50,000โลนะอ้อมที่เหมือนทั่วไปหลังจากที่เกิดหมดการรับประกันแล้วอะเรายังดูแลลูกค้าต่อนะเราไม่ใช่ว่าเราจะทิ้งลูกค้าไปเลย
อืม ค่ะ อืม อา อืมสำหรับลูกค้าเดิม
ถูกต้องค่ะ
ที่กลับมาซื้อกับทางโปรก็คือจะมีราคาพิเศษให้
ใช่ ใช่ค่ะถูกลูกค้าเธอเลยติดใจขนาดนี้ไงนี่มากี่รอบรอบนี้น่าจะมา3 รอบ4รอบแล้วนะ
แล้วก็ อืม อา อ๋อใช่คือล็อตส่วนใหญ่ถ้าเป็นลูกค้าในนาม Fleet อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเลือกเป็นแบรนด์เราเป็นอันดับต้นๆเนาะในส่วนของตัวลูกค้าในนามบริษัทอะไรอย่างเงี้ยหรือจะเป็นลูกค้าหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเลือกดูจากตัวแบรนด์เราก่อน
<laughs> อืม ถูกต้องค่ะ อืม ใช่ถูกต้องค่ะ
ด้วยความมั่นใจในส่วนของตัวสินค้าการรับประกันอะไรอย่างงี้เนาะ
อืม ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับโปรบรรทุกหนักวันนี้ก็มีสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวรถ fleet นะคะที่ลูกค้าหลายๆท่านสนใจเป็นนามบริษัทหรือว่าบุคคลหรืออื่นๆที่กำลังจะเริ่มธุรกิจอะค่ะ
อืม
ก็ติดต่อกลับมาหาพวกเราได้นะคะ
พิมพ์ได้เลยค่ะว่าโปรบรรทุกหนักตำแหน่งร้านสำนักงานใหญ่นะคะตั้งอยู่ที่ปทุมธานีตลาดไทนะคะพิมพ์ใน Google Map ได้เลยค่ะว่าเพลาลอยโปรตำแหน่งมาถึงที่ร้านเลยนะคะแล้วก็เบอร์โทรฮอตไลน์นะคะ 02-102-1975 เวลาทำการนะคะ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นจันทร์ถึงเสาร์ค่ะติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะจะมีพี่เซลล์น่ารักน่ารักคอยให้บริการอยู่สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะค่ะสวัสดีค่ะ